รายการนี้เป็นรายการประเภททนดูได้ทนดูไปจะเอาอะไรกับรายการลาลามหาวิทยาล,ายลาัยราชภัณฑิตกยก์เคเบิลทีวีร่วมกับ

啦啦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 。